ครับวันนี้มาดูเคสงูสิงครับ นี่เสด็จขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่น ทำงานยากนิดนึงครับ มาลงมานี้ นี่ครับโชค ดูกัดกัดกัด กัดกัด
กัดด้วยจะฉกด้วยเหรอ
กัดครับกัด นี่ดูดูดู ดู ดูดูดู ครับวันนี้มาดูเคสงูสิงครับ นี่เสด็จขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่น นี่ครับ ใครบอกงูไม่ขึ้นที่สูงจริงๆไม่เกี่ยวเลยครับขึ้นนะครับ ขึ้นที่สูงอยู่แต่คราวนี้ปัญหาเราหนึ่งมันไม่มีที่ปีน เราก็จะใช้วิธีในการเกี่ยวเพราะตรงนั้นมีช่องลมครับเขามีโอกาสที่เลื้อยเป็นแนวยาวได้แล้วก็ ถ้าเขาลงช่องลมตรงนี้ออกฝั่งนู้นก็เดี๋ยวเราวิ่งไล่กวดนะเดี๋ยวลองดูครับทุกอย่างลองได้ ปัญหาแล้วมีของด้วยเนี่ย ทำงานยากนิดนึงครับเพราะว่าของเยอะแล้วก็
ไม่ยอมลง ไม่ยอมลง
มาลงมานี้ พี่กล่องไม่เป็นไรนะ โอเค นี่ครับโชค โอ้โหโมโหสกิด โมโหมุสกิครับ รอบนี้ต้องได้พี่ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ได้นี่งูสิง
ขอดูเลยพี่
ได้เลยครับนี่ ดูจัดจ้านนี่ดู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  ดุดุดุกัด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 
จะกัดด้วยจะฉกด้วยเหรอ
กัดครับกัด นี่นี่ดูดูดู
ฉกด้วย
ดู ดูครับดูดู ดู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  ดู
โอ้มันฉกด้วย
พี่ฝากถือกล้องให้หน่อยครับถือสองตัวเลย อะไรครับ จับให้ เสด็จขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่น อยู่ที่สูงไอ้ตู้นี้เหรอครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันเลยนะพี่เนาะ
นิดหนึ่งครับธรรมดาครับเนี่ย
สิงใช่ไหม
สิงหางลายครับ เรียบร้อยนี่เรียบร้อยเรียบร้อย ได้ที่ครับ เรื่องจบเรื่องจบ เพราะจริงๆปกติมันวิ่งแนวนี้บางทีมันกินหนู หาหนูกิน
หาหนูหานกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พวกนี้ฮะหนูนก
นกมาทำรังด้วยพี่
กลางวันอย่างเดียวแล้ววันนั้นมาเจอกลางวันเหมือนกันครับที่จับ
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวผมใส่กระสอบแป๊บนึงพี่
ครับ
เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปมันไม่มีหลัก เราโอกาสตกลงมาก็สูงเพราะว่า <laughs> ข้างบนมันสูงมากก็อาศัยว่าวัดดวงว่า ต้องเกี่ยวมันลงมาให้ได้
ครับ
ถ้าลงมาเดี๋ยวมันไล่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่ได้หางานเข้าอีกครับมันเข้าไปในพาเลท
ลื้อเลยคันนี้
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยไม่ได้ครับจบต้องจบตรงนี้
ดีมันยังออกมาเมื่อ
เรียบร้อย อะไรนะครับ
วานพี่ก็ไล่กันสองคนโอ้โห
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเมื่อวานใช่ไหม
<laughs> ใช่
น้องรถสีเหลืองครับใช่ไหมอ๋อ
นั่นแหละรถสีเหลืองครับ
ไม่ได้ไม่ได้งูสิงต้องจบงานให้ได้ จบเรื่องจบ เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณครับครับผมได้เลยครับ
ขอบคุณครับ